สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้มา เอ่อกี่โมงสามโมงนะ ก็ มา ยังไงดี อัปเดตรถแต่งกันดีกว่า นะ ช่วง กลางเดือนแบบนี้นะ ก็เอ่อ ก็ทยอยแต่งแล้วก็เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน เอฟ ซี นะ ทั้งของพี่ลูกหมูด้วยนะครับ พี่ลูกหมูก็เป็น เอฟ ซี จากเชียงจากหนองคายนะ โซนภาคอีสานของเราก็เดี๋ยววันที่สิบนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมขับรถไปเที่ยวหนองคายแล้วก็ไปส่งมอบ รถฟอร์ดแต่งหล่อ กันที่หนองคาย เดี๋ยวก็ถึงวันนั้นยังไงก็เดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้สวัสดีสำหรับวัน ศุกร์นะศุกร์ที่แปดนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะก็ เดี๋ยวเราพาไปดูรถฟอร์ดแต่งหล่อกันดีกว่าว่าวันนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็เวลานี้สิ้นปีแบบนี้เขาแต่งฟอร์ดเขาแต่งอะไรแล้วเขาแต่งยังไงทำไมต้องแต่งแล้วหล่อยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องแล้วเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมณเวลานี้ถ้าไม่ได้อยู่ที่ดวงจันทร์หรือดาวอังคารหรือดวงอาทิตย์เราเห็นกันแน่นอนสำหรับใครที่อยู่ เมืองไทยนะทั่วโลกก็เห็นผมหมดเลยมาโอเคเดี๋ยวกลับรถแล้วเดี๋ยวผมพาชมรถทีละคันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะ อ่ะ โอเคมาเริ่มต้นกันเลยก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะอากาศค่อนข้างจะ ร้อนพอสมควรต้องเรียกว่าร้อนพอสมควรอาจจะเป็นหน้าหนาวที่ ไม่แท้ทรูนะก็หนาวหนาวร้อนร้อนบ้างเดี๋ยวผมจะเช็ดกล้องนิดนึง นะโอเค อ่าโอเคชัดเจนแจ่มแจ้งแจ๋วจ๋าละมา นี่เป็นสต็อกของฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับก็จะมีรถที่จอดเรียงรายอย่างที่ผมบอกคือมีหลากหลายคันมากเลยหลากหลายสไตล์ทั้ง Ranger นะทั้ง Everest นะแล้วก็ในส่วนของตัว รถ Everest ที่ตกแต่งแล้วแล้วเตรียมส่งมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านกันแล้วมาดูคันนี้เลยคันนี้บอกเลยว่าอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันเพราะว่ามันเป็นรถที่ส่วนตัวผมมองแล้วทรงมันหล่อมากๆแล้วบ่งบอกถึงฐานะบ่งบอกถึง character ที่ชัดเจนมากๆสำหรับคนที่กำลังจะเป็นเจ้าของรถคันนี้คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับรถเดิมๆเนี่ยจะเป็น Everest Titanium ขับสี่แต่ หลายๆอย่างในรถเนี่ยถูกเปลี่ยนไปนะครับตกแต่งแล้วก็เขาเรียกว่าเสริมหล่อให้กับตัวรถเนี่ยดูมีความ มีเอกลักษณ์แล้วหล่อแล้วก็ ถือว่าเขาเรียกว่าลงตัวค่อนข้างจะ มากเลยจริงๆหล่อหล่อสุดๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงคือจริงๆมันดูในกล้องมันอาจจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าของจริงเนี่ยหล่อมากนะมาดูคันนี้สไตล์การแต่งผมขอนิยามสไตล์การแต่งทรงนี้ว่าเป็นทรงคนรวยนะครับหรือว่าเป็น ดูไบสไตล์แล้วกันนะดูไบเศรษฐีดูไบอะไรประมาณนี้ทรงสไตล์แบบคนรวยอ่ะเขาแต่งยังไงกันอันดับแรกเลยชุด part ด้านล่างจะเป็นชุด part ของงาน Y นะครับก็เลือกทำเป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี อยู่แล้วแต่ว่าเราทำเป็นสีดำเงานะครับก็จะมีความ เขาเรียกว่าดูพรีเมียมเนาะก็สามารถที่จะเลือกสีกระจังได้ให้เหมาะกับสไตล์การแต่งในรูปแบบที่เป็นคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงาแต่หลายๆหลายๆไลฟ์ที่ผมได้บอกแล้วก็แนะนำไปคืออารมณ์ของการทำสีดำเงาจะให้ความรู้สึกที่มันดูพรีเมียมและก็ดูแพงแต่ถ้าเป็นอารมณ์ของการทำสีดำด้านเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกที่ ดุดันนะต้องเรียกว่าดุดันแล้วก็มีความแอบโหดนิดนึงนะสำหรับสไตล์การแต่งสีดำด้านสีดำเงาเนาะโอเคคันนี้ไฟหน้าเดิมๆไม่ ไม่ไม่เท่นะไม่เท่จบ ไฟหน้าด้วยงาน wrap ฟิล์มเป็นสีชาแบบนี้จะสังเกตเห็นว่าไฟหน้าเดิมๆเดี๋ยวผมพาไปดูไฟหน้าเดิมๆนี่นี่นี่จะเป็นไฟหน้าเดิมๆก็เขาก็จะใสๆแบบนี้นะแต่ไฟหน้านี้เป็นไฟหน้าที่ทำการ wrap ฟิล์มสีชามันจะให้อารมณ์ที่มันจะดูมีความขรึม ขึ้นมาอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมผมมองอาจจะดูเวอร์ไปแต่ว่า wrap มันก็ดูหล่อนะความเป็นจริงมันดูหล่อแล้วมันก็ดูเท่มากนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชอบสไตล์การแต่ง wrap ฟิล์มหน้าก็อารมณ์จะประมาณนี้นะแล้วก็มาดู fitment ของคันนี้คันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทรงเดิมๆที่มาจากโรงงานนะทรงนี้จะเป็นทรงที่เป็นการ step โหลดต่ำโหลดเตี้ยลงมานะ ตั้งแต่หนึ่งถึง สองจุดห้า เลือกเอาให้เหมาะสมกับสไตล์การโหลดที่คุณชอบนะสำหรับคันนี้ทำอะไรอ่ะคันนี้ใส่ โช้คนี่เห็นไหม monotube ตรงนี้นะเป็น sub tank ปรับแปดระดับ default คือสี่นุ่มมากคือหนึ่งแข็งมากคือแปดชอบแบบไหนไปเลือกแล้วปรับเองได้ด้วยนะครับที่สำคัญเป็นโช้คตรงรุ่นนะเห็นไหมตรงนี้นะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มันมองไม่ค่อยเห็นมันเข้าไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนี่แดงๆตรงนี้เห็นไหมก็จะเป็นเอ่อโช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะเอ่อ สองจุดศูนย์ นะสำหรับ Profender แล้วก็ปีกนกนะเป็นโช้คโหลดนะตัวนี้เป็นโช้คโหลด step ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้น่าจะอยู่ทรงประมาณ สองจุดห้า สองหรือ สองจุดห้า เนี่ยแล้วก็ใส่ปีกนกของงาน Profender ด้วยปีกนกนี่จะค่อนข้างจะเล็กกว่าถ้าเทียบกับในส่วนของตัว Ranger เนาะรถมันไซส์คนละไซส์เนาะปีกนกก็ออกแบบมาคนละแบบกันมามาดูล้อดูยางคันนี้จบไปที่เท่าไหร่ ล้อยางคันนี้จบไปแสนกว่าบาทนะยังไม่รวมล้อในส่วนยังไม่รวมในส่วนของตัวเบรกนะดิสเบรกสี่ล้อคันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเอ่อจานเนี่ยปกติเป็นจานหน้าอยู่ที่ มันจะจานเล็กกว่านี้เนาะแต่ว่าอัปเกรดส่วนของจานให้มันมีความใหญ่ไหม แล้วมันลงตัวกับล้อเวกที่เป็นล้อซี่ซี่เขาเรียกว่าซี่เล็กผมเรียกว่าซี่เล็กสี glossy black เนาะก็จะโชว์ในส่วนของตัวเบรกด้านในที่เป็นเบรกจานเบรกเนี่ยมีสองแบบสำหรับงาน custom Brembo นะก็เขียวมะนาวนี่เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าดูชัดเจนแล้วก็ดูมีคือมันเห็นแต่ไกลอ่ะมันหล่อมาแต่ไกลอ่ะอ่ะจานหน้า สี่หนึ่งศูนย์ นะมีสองแบบคือถ้าเป็นตัว อ่าถ้าเป็นตัวมันจะมีสอง สองแบบคือ สิบเก้า แซด กับ ยี่สิบ แซด ถ้า สิบเก้า แซด จานหน้าจะเป็น สี่ศูนย์ห้า นะจานหลังจะเป็น สามแปดศูนย์ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบ แซด จานหน้าจะใหญ่ขึ้นจะเป็นตรงนี้จะเป็น สี่ร้อยสิบ นะ สี่ร้อยสิบ แล้วก็จัดด้วยเบรก Brembo สีเขียวมะนาวแบบนี้เลยนะครับเบรกล้อเวกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อแบรนด์ไทยที่ได้ เป็น performing นะก็เบาเงียบเบาเหนียวแล้วก็แข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ ราคาแพงแต่ดีนะเป็นแบรนด์คนไทยสนับสนุนกันนะแล้วก็รัดด้วยยางตัวนี้ก็คือถ้าเป็นอารมณ์ในเรื่องของตัวสเต็ปการโหลดเนี่ยผมว่าถ้าจะใส่ สองเจ็ดห้า ก็ได้แต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าแนะนำถ้าเป็นสเต็ปโหลดเนี่ยยางนะโตโย Open Country เนี่ยจะ อาร์ ที ด้วยก็เลือกเป็นยางซีรีส์สองหกห้านะแก้มยางจะหน้ายางจะสองหกห้าแต่ว่าความความความหนาของแก้มแก้มยางเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ ห้าสิบนะแต่ถ้าเป็นสองเจ็ดห้าแก้มยางจะเป็นห้าสิบห้าก็จะต่างกันนิดนึงนิดนึงนะสเต็ปหล่อสองหกห้า ห้าสิบจบเลยแล้วเป็นโตโยก็ ดีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมและคนเล่นรถเขาก็จะรู้กันว่าแบรนด์นี้ดีมากๆเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไทเทเนียมนะ bi-turbo ตัวนี้เป็นอา bi-turbo สองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยแรงบิดนิวตันเมตรด้านบนก็จะเป็นงานที่ทำราวหลังคาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สไตล์ fitment จะเห็นว่าความต่ำของตัวรถก็จะมีความเขาเรียกว่าจะเหมือนเหมือนสเต็ปมันจะเป็นสเต็ปโหลดนะอารมณ์การขับขี่มันก็จะถ้าถามผมนะผมว่ามันก็จะ ดีขึ้นนะดีขึ้นประมาณนี้แล้วก็นี่มาดูงานด้านท้าย งานด้านท้ายนี่ ใส่เป็นงานของชุดวายเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวทดด้านล่างของตัวท่อเนี่ย ใส่เป็นท่อท่อนี่มีสองแบบคือจะเป็นออกซ้ายขวาหรือจะเป็นออกข้างก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าจบด้วย Everest เนี่ยออกข้างคือหล่อสุดนะเราก็ง่ายสุดไม่ต้อง ไม่ต้องถอดล้ออะไรด้วยนะออกข้างก็จะเป็นงานของ เอช เค เอส แบบนี้เลยเป็นปลายคาร์บอนนะท่อคู่จะได้เรื่องของเสียงที่มันดูมีความ สุขุมนุ่มแล้วก็เสียงมันก็จะหล่อขึ้นนะแล้วก็เรื่องของ performance ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นแรงม้าแล้วก็แรงบิดของตัวรถเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะอันเนี้ยทั้งได้ทั้งเสียงแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของ performance ที่มันเพิ่มมากขึ้นถามว่าไม่ใส่ ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะครับงานนี้ก็จะเป็นงาน custom ที่เขาเรียกว่า ตามงบแต่งตามงบแต่งตามความต้องการได้เลยอยากได้แบบไหนยังไงเราจัดให้ได้หมดทุกแบบนะสำหรับ Everest ตัวนี้ก็จะประมาณนี้เป็นไทเทเนียมขับสี่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ใครกำลังมองหารถ Everest อยู่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้รอไม่นานนะ สามารถจับจองแล้วก็รอ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็รับรถได้เลยนะครับสำหรับ Everest ขับ สี่ ขับสอง Sport นะก็มีให้เลือกเนี่ยก็จะเป็นสไตล์การแต่งที่เป็นช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของการ เขาเรียกว่าเตรียมส่งมอบให้กับรถ Everest นะอย่างมาดูคันนี้ค่ะคันนี้ก็จะเป็น Everest Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak ก็อย่างที่บอกเลยก็คือจะเป็นรุ่น การผสมแล้วก็ลงตัวการ matching กันระหว่างเขาเรียกว่า collab ไม่ใช่ collab สิ น่าจะ collab มั้งอ่ะโอเคเป็นการผสมกันระหว่างตัว Everest Titanium ขับ สี่ แล้วก็ผสมกับตัว Wildtrak ที่เป็น Ranger Character ของตัวรถเดิมๆก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นสไตล์ลุยหน่อยนะครับเป็น เอส ยู วี ที่ลุยแล้วก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นที่สุดละสำหรับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยสไตล์การแต่งสีขาวจะเป็นโทนประมาณนี้นะกระจังหน้า Raptor นี่เป็นอะไรที่เป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่แล้วคือต้องมีต้องใส่นะใส่แล้วหล่อแล้วจบนะครับแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้คำว่า Wildtrak อันนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีเป็น character บอกอยู่แล้วนะครับเฉพาะรุ่น Everest Wildtrak นะจะมี เอ่ออะคริลิกก็ติดที่ฝากระโปรงเป็นคำว่าเอ่อ Wildtrak ตรงนี้นะเฉพาะ Everest Wildtrak ถ้าไทเทเนียม ปรับองศาด้วยแล้วก็ calibrate หาจุด cut off ของถนนโดยอัตโนมัตินะในระยะเจ็ดร้อยเมตร เห็นไหมครับตรงกล้องข้างบนเห็นผมไหมมันไม่ใช่กล้องบันทึกนะเป็นกล้อง Stop and Go คือขับเองขับเองนะเบรกเองแล้วก็รักษาระยะห่างเอง ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้คำว่า Victor ด้านล่างตรงนี้มันจะมีคำว่า Victor เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น signature ของเขาอันนี้ก็ผมเรียกว่านิยมมากนะคิดอะไรไม่ออกเอา Victor ใส่จบหล่อสุดแล้วนะส่วนงานก็จะเลือกเป็นสีให้ match กับในส่วนของตัวรถรถสีขาวใส่สีขาวรถสีดำใส่สีดำก็ได้แต่ที่ผมเห็นก็มีนะก็คือถ้าเป็นรถสีเทาใส่เป็น Victor ดำเงาก็มีเหมือนกันก็จะเป็นสไตล์การแต่งที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ แปลกใหม่นะก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่การดีไซน์ของ เอฟ ซี ทุกๆท่านว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนะสำหรับ Everest Wildtrak ก็จะประมาณนี้มี ด้านบนก็จะมีสลูปให้เรียบร้อยนะคันนี้ทำอะไรสำหรับล้อยางบ้างโอ้โหคันนี้ต้องบอกว่าจัดล้อเทพนะ ล้อเทพเป็น All Terrain เค โอ ทู ของ บี เอฟ Goodrich นะก็ตัวนี้จะเป็นยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า นะต้องบอกว่าเป็นยางแบรนด์อเมริกาที่ผมต้องเคลมเลยแล้วก็บอกว่าของเขาดีจริงๆอายุการใช้งานเนี่ยอย่างต่ำผมว่ามี สามแสน หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับสำหรับ บี เอฟ ก็จะเป็นยางแบรนด์อเมริกาที่เขาเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆในเมืองไทยนะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นบ่อยส่วนใหญ่ก็จะไปจบที่โตโยนะ บี เอฟ ก็แพงกว่าแต่ว่าคุณภาพ ก็เป็นในส่วนของมาตรฐานอเมริกันเนาะแต่ถ้าในส่วนของอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคูเปอร์นะแต่ว่าอาจจะน้อยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะยาง บี เอฟ เป็น all terrain ก็วิ่งได้ทุกสภาพท้องถนนความสูงของตัวรถ fitment เดิมๆจะเป็นประมาณนี้นะครับคิ้วล้อสามนิ้วจบด้วยงานวิกเตอร์ทำเป็นสีดำเงานะด้านหน้าเลือกเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแล้วก็แซมด้วยสีดำเงานะล้อก็เป็นตัวนี้เป็นล้อ แวมไพร์นะครับแวมไพร์ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวส่งมอบให้กับลูกค้านะครับมามาดูในส่วนของฝั่ง Ranger บ้างในฝั่งของ Ranger มีอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะนี่คันนี้ต้องบอกเป็นสไตล์สีพิเศษสำหรับ signature ของความเป็น Wildtrak ก็คือจะเป็นสี Lux Yellow นะ ก็จะ เขาเรียกว่าชัดเจนคือถ้าเราขับเนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยหนึ่งสี Lux Yellow ละมีราวหลังคา มี roll bar ที่ติดตั้งมาจากโรงงานจะเป็นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยคือจะเป็น Wildtrak นะคันนี้เขาทำอะไรกับในส่วนของ part การแต่งบ้างอันดับแรกโอเคเปลี่ยนล้อละล้อเดิมจะเป็นสองหกห้า ห้าสิบห้านะแต่ว่าคันนี้ก็จะเลือกเป็นล้อที่เขาเรียกว่าเป็น Oasis ก้าน Y ขีดสีเงินนะตัวนี้ offset ลบสิบแปดผมว่าลบสิบแปดหรือยี่สิบสี่เนี่ยกำลังสวยแล้วก็เหมาะนะครับเหมาะยังไงคือต้องบอกว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันไม่ล้นนะไอ้ล้นล้นนิดนึงนิดนึง เห็นไหมมันจะนิดเดียวนิดเดียวแต่ถ้าถามผมอะถ้าคือกังวลเรื่องของ ความล้อล้นไม่ล้นเนี่ยจะมีคำถามบ่อยมากๆเลยคือว่าตำรวจจะจับไหมผมบอกได้เลยว่ามันผิดกฎหมายนะแต่ถ้ากังวลตรงนั้นก็แนะนำเป็นสิบแปด ยี่สิบสี่ก็กำลังสวยนะก็คันนี้เป็นยางไรเดนชายนะครับตัวนี้จะเป็นยางเอ่อสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้านะสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้าจะเป็นงาน B เอ่อจะเป็นจะเป็นยางค่ายของ บี เอฟ ก็ได้อย่างเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูในส่วนของการติดตั้ง ล้อ บี เอฟ สองเจ็ดห้า สิบห้ากับคู่กับ Everest หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็เป็นไรเดนชายก็เขาเรียกว่าคุณภาพก็ถือว่าอ่าโอเคยอมรับได้ราคาไม่สูงนะก็ดอกเป็น all terrain ด้วยวิ่งได้ทุกสภาพท้องถนนด้วยนะสำหรับ คันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ยกนะอันนี้จะเป็น fitment เดิมๆของตัวรถที่ใส่มาให้นะคิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้องาน Y นะครับคิ้วล้องาน Y ต้องบอกว่าเป็นคิ้วล้อ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วเห็นไหมคิ้วมันจะมีความใหญ่แล้วทรงมันจะมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมมีสันที่อ่าคล้ายๆกับตัว Raptor นั่นเองมามาดูด้านท้ายกันต่อด้านท้ายนี่ไฟท้ายจะเป็น Full แอล อี ดี นะจะเป็นคล้ายๆเหมือนเลขสามตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นไม่ใช่เลขสามสิตัวนี้ไม่ใช่ขับสี่ถ้าขับสี่จะเป็นเลขสามแต่ตัวนี้ขับสองนะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัว C นี้เป็น แอล อี ดี เนาะแล้วก็ในส่วนของ part การไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ก็ยังจะเป็นหลอด ฮาโลเจนอยู่นะ แอล อี ดี ฮาโลเจนก็จะมีข้อดีข้อเสียที่เขาเรียกว่าต่างกันส่วนใหญ่ถ้าเป็น แอล อี ดี ก็สว่างชัดเจนเนาะแต่ถ้าเสียเปลี่ยนทั้งโคมนะ ฮาโลเจนไม่ค่อยสว่างเท่ามาไม่สว่างสู้เท่าในส่วนไฟ แอล อี ดี แต่ว่าถ้าเสียห้าสิบบาทจบเลยหลอดเดียวเสียหลอดเดียวเปลี่ยนหลอดเดียวถ้า แอล อี ดี เสียหนึ่งหลอดเปลี่ยนทั้งโคมนะก็เลือกเอาแต่ว่าอายุการใช้งานของตัวในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทนอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสเลยใช้กันไปยาวๆนะครับด้านท้ายก็ทำอะไรบ้างด้านท้ายเนี่ยปิดแผ่นปิดฝากระโปรงท้ายนะครับงานนี้เป็นงาน Y นะคืองานนี้ต้องบอกว่าด้านข้างนะครับเป็นคิ้วล้อ Y แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นงานแผ่นปิดฝากระโปรงท้ายในส่วนของชิ้นงานของชุดสำนัก Y เหมือนกันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ก็ดูโดดเด่นนะสำหรับ character สำหรับสไตล์การแต่งล้อที่สไตล์ไม่ยกนะใส่ล้อสิบแปดก็จะเรื่องของความนุ่มที่มันมากขึ้นนั่นเองก็เลือกให้เหมาะกับ เงินในกระเป๋านะถ้าใครอยากได้ออฟโรดก็ยกได้นะใส่ล้อยี่สิบถ้ายกนะถ้าผมต้องบอกงี้ถ้ายก ความสูงเพิ่มขึ้นสองนิ้วเนี่ยล้อสิบแปดอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่า gap ช่องว่างระหว่างล้อกับในส่วนของด้านบนเห็นไหมครับตัวรถเนี่ยมันจะค่อนข้างจะห่างนะแต่ถ้าไม่ยกสิบแปดจบสวยง่ายๆเลยยี่สิบก็ได้ยี่สิบ สองเจ็ดห้าก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรถใน โรงแต่งกันดีกว่าโอ้ก็วันนี้ แดดค่อนข้างจะแรงนะความหนาวของเราไปอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยมาแป๊บๆแล้วก็ไปแล้วก็ ไม่กลับมาเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวไปดูรถในโรงแต่งกันดีกว่ารถในโรงแต่งวันนี้มีอะไรที่ อ้าวเขาเปลี่ยนยางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตัวนี้ Raptor ความสูง fitment เดิมๆก็จะประมาณนี้คันนี้ยังไม่ได้ยกนะก็จะเป็นลักษณะของสไตล์ออฟโรดที่เป็นล้อสิบเจ็ดแล้วก็ใส่ยางแก้มใหญ่ๆแบบ manual แล้วก็คันนี้ใส่เป็นค้ำโช้คที่เป็นค้ำโช้คมาให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หรือต้องการเขาเรียกว่าความประหยัดก็เลือกได้ตามความต้องการนะมาโอเคมา วายที่เป็นงานสีดำเงา อารมณ์ก็จะมี เป็น Ranger ที่แต่งชุดแต่งแบบ Raptor นะ ก็เป็นคางของ Raptor เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้านละด้าน สไตล์การแต่งทรงนี้จะเป็น อารมณ์สองเจ็ดห้าสิบห้าก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าอยากได้หน้ายางที่มีความกว้างมากขึ้นก็แนะนำเป็นยางสามศูนย์ห้าก็ได้ก็ก็หน้ายางก็จะกว้าง การขับขี่ก็จะผมเรียกว่ามันก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับใส่ด้วยล้อขอบ ยี่สิบ เป็นของ A Vampire นะ Toyo Open Country นะและด้วยยางโตโยก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ายางโตโยเนี่ยหลายๆไลฟ์สดที่ผมได้แนะนำไปก็คือมันจับ ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับ มากๆเลยมากๆเลยสำหรับยางโตโยแต่ว่าราคาก็อาจจะ สูงนิดนึงนะก็ นี่เหงื่อนะคือ หนาวแป๊บเดียวร้อนอีกแล้วก็ นะนี่หน้าหนาวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็โอเคอ่ะสำหรับ ก่อนจะจากลากันไปก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหารถฟอร์ดแต่งหล่อสักคันหนึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของราคารถที่ไม่ได้ขึ้นราคานะปีหน้า คุยกันใหม่ดอกเบี้ยใหม่ราคาใหม่ที่แพงขึ้นสำหรับ Ranger ก็มีหมื่นหมื่นห้านะ Everest ก็ สองหมื่นสามพัน ถ้าเป็น Raptor มี สามหมื่น ก็เลือกเอานะครับใครมีโครงการอยู่แล้วรีบตัดสินใจนิดนึงเพื่อ ความคุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับปลายปีนี้ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นๆถ้ามีรถใหม่เข้ามายังไงเดี๋ยวจะทำการอัปเดตรถแต่งให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งใครเข้ามาดูไม่ทันนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับดูได้ตลอดนะครับแล้วก็ในช่องเนี่ยมีสไตล์การแต่งทั้ง Ranger แล้วก็ Everest อยากได้แบบไหนไปดูเลือกเอานะครับแล้วก็แคปรูปทักไลน์ทักแชทแล้วก็มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ